สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ninetechno Channel นะครับ ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต แล้วก็สมาร์ทโฟน วันนี้นะครับผมจะพาทุกคน ไปลองวิเคราะห์สเปคคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งคอมพิวเตอร์ดังกล่าวก็จะเป็นเครื่องโน้ตบุ๊กนะครับ หรือว่าแล็ปท็อปที่เรารู้จักกันดีนะครับ ในการวิเคราะห์สเปคต่างๆนะครับ ก็เพื่อที่ว่าเราจะได้ซื้อโน้ตบุ๊กหรือว่าเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยมาใช้ให้ตรงกับความต้องการของเรานะครับ แล้วก็ในการวิเคราะห์สเปคในวันนี้นะครับ ก็จะใช้ ChatGPT เข้ามาช่วย จะมีวิธีการแล้วก็ขั้นตอนในการทำยังไงนะครับ ไปติดตามรายละเอียดกันได้เลย ก่อนที่เราจะทำการใช้ ChatGPT ในการ วิเคราะห์สเปคเครื่องโน้ตบุ๊กนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำนั่นก็คือเราจะต้องไปหาสเปคของโน้ตบุ๊กกันก่อนแน่นอนครับ เราก็มีความจำเป็นที่จะต้องเข้าไปในเว็บไซต์ที่เขาขายโน้ตบุ๊กนะครับ ซึ่งเวลาเราเข้าไปแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะคลิกเมนูเลือกเมนูประมาณที่ชื่อว่าสินค้าหรือว่า Product อะไรแบบนี้นะครับ เมื่อคลิกไปแล้วก็จะมีสินค้าให้เราเลือกมากมายเลย เราก็คลิกเลือกไปที่โน้ตบุ๊กนะครับ แล้วก็โน้ตบุ๊กเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะแยกนะครับว่าเป็นโน้ตบุ๊กแบบใช้งานทั่วไป เป็นโน้ตบุ๊กแบบ gaming หรือว่าเป็นโน้ตบุ๊กแบบ 2 in 1 เพราะฉะนั้นต้องการแบบไหนนะครับ ก็คลิกเข้าไปดูแบบนั้นได้เลยนะครับ ในหน้าเว็บเขาก็จะโชว์เรื่องของรูปภาพของโน้ตบุ๊กขึ้นมานะครับ แล้วก็สเปคของโน้ตบุ๊กพร้อมกับราคาด้วย นะครับ เราสนใจสเปคไหนนะครับ เราก็คลิกไปที่ชื่อรุ่นของโน้ตบุ๊กเครื่องนั้น แน่นอนครับ เขาก็จะแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับสเปคของโน้ตบุ๊กเครื่องนั้นขึ้นมา แล้วก็สเปคนะครับเขาก็จะแสดงรายละเอียดค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แบบนี้เลย เราพยายามนะครับที่จะมองหาในส่วนของ processor chipset graphic display screen main memory แล้วก็ส่วนอื่นๆนะครับ ก็พยายามนะครับ ให้โชว์ข้อมูลให้ได้มากที่สุด ของผมเนี่ยก็พยายามนะครับ ที่จะ ดูสเปคไปจนถึงในส่วนของพอร์ตนะครับ เพราะว่าพอร์ตก็มีความจำเป็นนะครับ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราจะได้เอาไปต่ออุปกรณ์อื่นๆ เพิ่มเติมได้ เวลาเล่นเกมนะครับ ก็มีความจำเป็นที่จะต้องต่ออุปกรณ์อื่นๆ เพิ่มเติมแบบนี้นะครับ แต่ว่าการใช้งานทั่วไปก็อาจจะไม่ต้องนะครับ ตรงนี้ก็คือภาพรวมของสเปคที่เราได้มาเรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะต้องทำยังไง เราก็ทำการคลิกเมาส์ค้างแล้วก็ คัดลอกข้อความนะครับ เลือกตั้งแต่ processor พยายามนะครับให้เลย storage ลงมานะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เอามาให้ถึงพอร์ตเลยก็ได้ แต่ว่าต้องบอกว่าในหน้าเว็บไซต์ของแต่ละเว็บไซต์นั้นก็จะเรียงลำดับอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ก็พยายามให้ครอบคลุมในส่วนที่เราใช้หลักๆ ให้ได้มากที่สุด ก็จะไม่ไปเอาในส่วนของ Dimension เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยเราไปดูได้อยู่แล้วครับว่าสีอะไรผิวพรรณแบบไหน กว้างเท่าไหร่ หนาเท่าไหร่อะไรแบบนี้เราก็ไปเลือกได้ตามความต้องการ แต่ตรงนี้เราจะเอาข้อมูลตรงนี้ไปให้ ChatGPT นะครับวิเคราะห์ว่าสเปคแบบนี้เหมาะกับงานประเภทไหนนะครับอ่ะเราก็ทำการคัดลอกไปแบบนี้เลย พอเราคัดลอกเสร็จนะครับ เราก็มาใส่ในโปรแกรม Notepad แบบนี้เลยครับ ก็วางสเปคลงไปเขาก็จะเรียงลงมาแบบนี้นะครับ ของผมเลือกมายันพอร์ตก็จะโชว์ข้อมูลประมาณนี้นะครับ โน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับที่ผมเอามาโชว์เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ 10,000 กับ 900 บาทนะครับ เพราะฉะนั้น โน้ตบุ๊กแบบนี้จะเล่นเกมได้หรือไม่ได้ จะตัดต่อวิดีโอได้หรือไม่ได้นะครับ เราก็จะพิมพ์คำสั่งลงไปแบบนี้นะครับ พิมพ์ใน Notepad แบบนี้เลยยังไม่ต้องไปเปิด ChatGPT แต่อย่างใดนะครับ บอกว่าวิเคราะห์สเปคคอมพิวเตอร์ สามารถใช้ตัดต่อวิดีโอได้หรือไม่ เอาแค่นี้เลยครับ ผมคิดคำขึ้นมาแบบนี้นะครับ เป็น prompt สำหรับสั่งให้ ChatGPT ทำงาน แล้วเราก็วางสเปคที่เราไปคัดลอกมาจากหน้าเว็บเพจหน้าเว็บไซต์เมื่อสักครู่นี้วางลงไปนะครับ และเดี๋ยวเราก็จะทำการคัดลอกนะครับ ตั้งแต่คำว่าวิเคราะห์สเปคคอมพิวเตอร์ไปจนถึงของผมเลือกไว้จนถึงพอร์ตนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกเมาส์ขวาบนแถบสีตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก Copy รอเอาไว้แบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเปิด ChatGPT แล้วก็เอาสเปคตรงนี้ไปให้ ChatGPT วิเคราะห์กันว่าผลที่ได้จะออกมาเป็นยังไงนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะเปิด ChatGPT ขึ้นมานะครับ โดยเปิดโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ซึ่งผมเลือกใช้ Google Chrome นะครับ หลังจากนั้นในช่อง address นะครับ พิมพ์คำว่า chat เข้าไป chat.openai.com/chat แบบนี้เลยนะครับ อันนี้เคยเข้าแล้วเขาก็เลยปรากฏข้อมูลออกมาให้ครบถ้วนนะครับ ผมกดปุ่ม enter แล้วก็คลิกที่ปุ่ม login เพื่อเข้าสู่ระบบนะครับ ก็ทำการใส่อีเมลที่เราได้สมัครกับ ChatGPT เอาไว้ จากนั้นก็คลิกที่ปุ่ม continue แล้วก็ใส่รหัสผ่านเข้าไปนะครับ จากนั้นก็คลิกที่ปุ่ม continue ต่อ ถ้าหากว่าคุณยังไม่เคยสมัครใช้ ChatGPT นะครับ ให้มองไปที่มุมบนขวามือได้เลยนะครับ มีวิดีโอแนะนำให้ตรงนี้นะครับ คุณก็ไปดูวิดีโอนั้น แล้วก็สมัคร ChatGPT ให้เรียบร้อย แล้วก็มาใช้งาน ChatGPT นะครับ อ่ะ โอเค ตอนนี้นะครับ ผมก็จะไป เอาข้อมูลนะครับ ที่เราได้ทำการพิมพ์เอาไว้ตรงนี้นะครับ คลิกเมาส์ขวาบนแถบสีคัดลอกมานะครับ แล้วก็มาวางในช่อง Send a Message ของ ChatGPT ตรงนี้นะครับ วางลงไปเลย แล้วก็กดปุ่ม Enter นะครับ และเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับว่าเขาจะทำยังไงนะครับ ตรงนี้เราถามเขาว่าให้วิเคราะห์สเปคคอมพิวเตอร์สามารถใช้ตัดต่อวิดีโอได้หรือไม่ ณ ขณะนี้นะครับ เขาก็ทำการบอกเราว่าสเปคคอมพิวเตอร์ที่กำหนดมานั้นอาจสามารถใช้ในการตัดวิดีโอได้ แต่มีข้อจำกัดเนื่องจากสเปคที่มีประสิทธิภาพค่อนข้างต่ำนะครับ จากนั้นนะครับเขาก็บอกรายละเอียด ซึ่งเป็นรายละเอียดที่เป็นภาษาไทยนะครับทำให้เราเนี่ยเข้าอกเข้าใจได้ง่ายว่า ในตัว processor มันเป็นยังไง ในตัวของกราฟิกมันเป็นยังไง หรือแม้กระทั่งในตัวของหน่วยความจำมันเป็นยังไง มันมีสเปคเพียงพอหรือเปล่าสำหรับการนำไปตัดต่อวิดีโอ เขาก็จะวิเคราะห์ออกมาให้เราเรื่อยๆ แต่เขาก็จะไม่พยายามนะครับที่จะวิเคราะห์สเปคภาพรวมทั้งหมด เขาจะเลือกส่วนที่เกี่ยวข้องออกมาให้ ซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจนะครับว่าโน้ตบุ๊กตัวนี้เนี่ยสามารถเอาไปตัดต่อวิดีโอได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งคำตอบแน่นอนว่าถ้าโน้ตบุ๊กราคาแค่ประมาณ 10,000 กับ 900 แน่นอนครับ มันก็ไม่เหมาะกับการตัดต่อวิดีโออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อเสร็จแล้วเขาก็จะสรุปว่าจากสเปคดังกล่าวนะครับ คอมพิวเตอร์นี้เหมาะสำหรับตัดต่อวิดีโอที่ไม่ซับซ้อน แล้วก็มีความต้องการ ประมวลผลที่ไม่สูงมากนะครับสำหรับการตัดต่อวิดีโอที่มีความซับซ้อน และความต้องการประมวลผลสูง คุณอาจต้องพิจารณาที่จะอัปเกรดคอมพิวเตอร์หรือเลือกคอมพิวเตอร์ที่มีสเปคที่สอดคล้องกับความต้องการของงานที่คุณต้องการทำนะครับ เพราะฉะนั้นก็สรุปว่าโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับก็ไม่เหมาะนะครับที่จะนำมาใช้สำหรับตัดต่อวิดีโอนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะลองสเปคอีกหนึ่งสเปคนะครับ ดูว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ไปเลือกสเปคที่สูงราคาสูงขึ้นมาหน่อย 25,900 บาทแบบนี้นะครับ เราก็ทำการ คัดลอกนะครับสเปคจากหน้าเว็บเพจมาวางในนี้เสร็จแล้ว เพียงแต่ว่าณขณะนี้เนี่ยเรายังไม่มีข้อความที่เราจะเอาไปให้เขาวิเคราะห์ เราก็ไปคัดลอก prompt มาเลยครับ คัดลอกแบบนี้แล้วก็เอามาวางที่บรรทัดบนตรงนี้ ในส่วนของราคาเราไม่ต้องไปยุ่งนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปเฉพาะตั้งแต่คำว่าวิเคราะห์ตรงนี้ไปใส่ใน ChatGPT นะครับก็ทำการคัดลอกคำว่าวิเคราะห์สเปคคอมพิวเตอร์สามารถใช้ตัดต่อวิดีโอได้หรือเปล่า ตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าหากว่าคุณจะเอาไปใช้ในการเล่นเกม คุณก็ถามเขาว่าสามารถใช้ในการเล่นเกมได้หรือไม่อะไรแบบนี้นะครับ คุณสามารถเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับความต้องการของคุณว่าคุณต้องการเอาโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับไปใช้ทำอะไรนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสเปคนี้ตัดวิดีโอได้ไหมก็ถามว่าตัดวิดีโอได้หรือเปล่า สเปคนี้ใช้เล่นเกมได้ไหมก็พิมพ์ไปว่าสามารถใช้เล่นเกมได้หรือเปล่า แบบนี้นะครับ โดยใช้ข้อความแบบนี้แล้วก็ปรับเปลี่ยนตรงนี้เล็กน้อยอ่ะไม่เสียเวลานะครับ คัดลอกไปเลยนะครับ คัดลอกไปแล้วก็ไปวางในช่อง send a message ต่อนะครับ คลิกเมาส์ขวาเลือกวางเลือกจะ Ctrl V อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Enter ไป เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสเปคใหม่ที่เราได้วางลงไปจะเป็นยังไง ตอนนี้เขาก็วิเคราะห์ออกมาแล้วนะครับ สเปคคอมพิวเตอร์ที่กำหนดมานั้น เหมาะสมสำหรับงานตัดต่อวิดีโอดังนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนครับโน้ตบุ๊กราคา 25,900 ก็เพียงพอนะครับที่จะใช้ในการตัดต่อวิดีโอได้นะครับ และเขาก็จะบรรยายรายละเอียดต่างๆ ว่าทำไมถึงได้ออกมาเป็นข้อๆแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งเราสามารถอ่านข้อมูลรายละเอียดได้นะครับ ผมอ่านให้ได้ไม่หมดเนื่องจากว่ารายละเอียดที่เขาบอกมาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นคุณมีเวลานะครับ คุณก็เอาไปอ่านข้อมูลตรงนี้เอาเองนะครับ ว่ามันดียังไงหรือว่ามันมีรายละเอียดยังไง ซึ่งแน่นอนครับมันช่วยทำให้เรามีความเข้าใจในเรื่องของสเปคโน้ตบุ๊กมากยิ่งขึ้นนะครับ เวลาที่ เราใช้วิธีนี้เนี่ยเราก็จะได้ความรู้เพิ่มมากขึ้นด้วย เพราะว่าเวลาที่เราไปถามเพื่อนมาว่าตัวนี้เหมาะเล่นเกมหรือเปล่า ตัวนี้เหมาะสำหรับตัดต่อวิดีโอหรือเปล่า บางทีเพื่อนบอกมารายละเอียดเยอะๆแบบนี้เราก็จำไม่ได้ แต่ถ้าหากว่าเรามาใช้ ChatGPT ในการที่จะช่วย วิเคราะห์สเปคให้กับเราเนี่ยเขามีการสรุปให้เราด้วยนะครับ จากสเปคดังกล่าวคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เหมาะสำหรับงานตัดต่อวิดีโอที่มีความซับซ้อนและความต้องการประมวลผลสูง เช่นตัดต่อวิดีโอ 4K และใช้งานโปรแกรมตัดต่อวิดีโอที่ต้องการกราฟิกและประสิทธิภาพสูงนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าโน้ตบุ๊กตัวนี้ถือว่าโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในภาพรวมตรงนี้นะครับ ผมก็อยากจะบอกว่าเมื่อคุณได้ข้อมูลเป็นบทสรุปแบบนี้แล้วนะครับ คุณก็เอาชื่อรุ่นของโน้ตบุ๊กตัวนี้ ลองไปค้นหาใน YouTube หรือว่าค้นหาตามเว็บไซต์ต่างๆ ก็ได้ที่เขารีวิวนะครับว่าผลของการรีวิวเป็นยังไง คุณก็จะได้มีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง เพราะว่าเราก็มีข้อมูลจากทั้ง ChatGPT แล้วก็ข้อมูลจากการรีวิว ก็จะทำให้เรา สามารถเลือกโน้ตบุ๊กสเปคนี้ได้อย่างมั่นใจ หวังว่าเรื่องราวใน EP นี้นะครับจะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และถ้ามีคำถามใดๆเกี่ยวกับการใช้ ChatGPT ในการวิเคราะห์สเปคของเครื่องโน้ตบุ๊กนะครับ คุณพิมพ์คำถามเอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ จะเข้ามาตอบในทุกๆคำถามเพื่อให้คุณสามารถ ใช้ ChatGPT วิเคราะห์สเปคของโน้ตบุ๊กได้ แล้วก็ไปเลือกซื้อโน้ตบุ๊กได้ตามความต้องการนะครับ EP นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ